สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้พรีวิว POCO เอ็ม ห้า เอส จริงๆแล้ว POCO เขาเปิดตัวแล้ววางขายไปแล้วแต่เป็นเครื่องนอกนะครับ ทีนี้ศูนย์ไทยก็ได้เอามาขายเนาะแล้วก็ราคาเปิดมา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่ว่าจะมีโปรโมชั่นพิเศษใน Shopee และ Lazada ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะเหลือราคาเพียง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ โอ้โห ราคาโหดมากครับ กล่องเป็นอย่างนี้ สีนี้คือขึ้นชื่ออยู่แล้วล่ะครับ POCO ขึ้นชื่อเรื่องสเปค ใส่ยัดกันมาเยอะแยะนะครับ ก็จะมีก่อนหน้านี้เนาะก็จะมีแบบ เอ็ม ห้า ที่เขาขายมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ็ม ห้า เอส กำไรมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ายัดสเปคมาดีเหลือเกินนะครับ ตัว เอ็ม ห้า เนี่ยก็จะชิปเซ็ตดีกว่า เพราะว่าตัวนั้นใช้ Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น จี เก้าสิบห้า สิบสอง นาโนเมตรนะครับ และที่สำคัญราคานี้คุณจะได้ RAM แปด Storage สองร้อยห้าสิบหก มาเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอมันเพิ่ม Micro เอส ดี card จะจึงแกรบได้นะฮะ โอเคครับง่วงกุ้งงี้ครับ ดีครับ ปึ๊บ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ออกมาเป็นลักษณะนี้ เขาก็จะทำกล่องแบบเป็นการกระแทกไปในตัวนะครับ มาละ เฮ้ย น้ำหนักใช้ได้นะครับ มีบุ๋มตรงนี้ด้วยนะ โอ้โห คู่มือโคตรเยอะครับ เพียบไปหมดนะครับ มีเคสมาให้นะครับ จริงๆแล้วน่าจะครบเลย ผมแกะเคสมาก่อนนะ อยู่ในนี้นะครับ เข็มจิ้มซิมอยู่ตรงนี้ ที่ชาร์จ สามสิบสาม วัตต์นะครับ Type C to Type A เนาะ ก็ตัวประมาณเนี้ย ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็สาย Type C to Type A นะครับ Type A to Type C นะฮะ ว่ากันไปประมาณนี้ครับ ของในกล่องครบ หูฟังซื้อเอง ปึ๊บ แกะออกมา โอ้ ฝาหลังแบบเงานะครับ feeling แบบเหมือนแบบกระจกแผ่นอะคริลิกอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะนี่ออกก่อนนะ ปึ๊บ มันก็จะประมาณพวก Redmi Note นะครับ ผมว่าเขาทำฝาหลังได้สวยงามนะ กับ cost ที่แบบจะต้องขายราคาเนี่ยครับ คุณดูครับ ฝาหลังเป็นแบบ glossy นะครับ เงาๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าไม่ได้เหมือนแบบแผ่นพลาสติก แต่จริงๆก็เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ แต่มันจะดูเหมือนแบบเคลือบกระจก เออ แต่เป็นโพลีคาร์บอเนต งานประกอบก็ใช้ได้นะครับ มีคำว่า POCO ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลนส์กล้อง หกสิบสี่ ล้านนะครับ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า แล้วก็มี Ultra Wide แปด ล้านนะครับ จะเหนือกว่า POCO เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า จะมี Ultra Wide เนาะ แต่ว่านอกนั้นนะครับ เลนส์ depth เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เท่ากันเหมือนกันกับ POCO เอ็ม ห้า เฟรมตัวเครื่องนี่จะเป็นโพลีคาร์บอเนตหมดเลยนะครับ แต่ด้วยเทคนิคของเขาที่ทำขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่ารูปทรงแบบ ทรี ดี Curve Design Slim and Elegant สาม ดี Curve อ่ะ อ่ะ แล้วก็มีความบางและก็ความสวยงามควบคู่และผนวกกันไป นี่คือหลักการออกแบบของ POCO รุ่นนี้นะครับ ซึ่งในราคา ห้าสี่เก้าเก้า นี่สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ขอบเครื่องเนี่ยก็เหมือน feeling เป็นพวกวัสดุโลหะนะครับ แต่จริงๆเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ รวมถึงปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มสแกนนิ้วมือเนี่ย มันจะเป็นสีแบบ anodize นะครับ ด้านบนมี ไอ อาร์ Blaster นะครับ สั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เพียงโหลดแอปเท่านั้น คุณจะเปิดทีวียี่ห้ออื่นคุณก็โหลดแอปมาได้นะครับ มันมีจูนกันได้กับทีวี ลำโพงนี่เป็นลำโพงคู่ด้วยนะ มีไมค์ถึงสองตัวด้วยกันนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ พลิกมาด้านล่างก็มีไมค์ตัวหนึ่งเห็นไหม รูหูฟัง สามจุดห้า แจ็คไม่ตัดออก แล้วก็ความสามารถดีมากๆเลย เขาจะทำแบบ ปาดนะครับให้มันมีขึ้นเหลี่ยมตรงนี้นะครับมันจะไม่แบบโค้งไปทั้งตัวนะครับมันจะจับยากและลื่นนะครับลำโพงอยู่ด้านบนนะครับเวลาคุณจับเล่นคุณไม่ติดแน่นอนนะครับลำโพงด้านบนจะอยู่ซ้ายล่างนะครับด้านซ้ายมีที่ใส่ถาดซิมนะเดี๋ยวแกะให้ดู จิ้มเข้ามา ในราคานี้นะครับคุณสามารถได้แบบ Triple Slot นะครับเพิ่ม Micro เอส ดี card ก็ได้นะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับสอง Nano SIM ด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม ครับตัวนี้มาพร้อม Android สิบสอง นะที่เขาเขียนนะครับก็จะมีบางรุ่นที่เป็น Android สิบสามแต่สเปคก็จะไม่ได้เท่านี้นะครับคุณก็เลือกกันเอาว่าคุณใช้ด้านไหนมากกว่ากันนะครับรองรับ Wi-Fi แบบ Dual สองจุดสี่ และ ห้า กิก feeling การสั่นก็ทำได้ใช้ได้นะครับนี่แล้วก็ด้านหน้าคุณจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบ curve curve นะครับ สองจุดห้า ดี ลงไปเห็นไหมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแผงของการรับฟังของการโทรศัพท์นะครับด้านล่างก็จะมีบ้างนิดนึงนะครับซึ่งโอ้ห้าพันผมไม่ได้ซีเรียสนะจุดๆนี้นะรูปทรงเนี่ยเขาจะโค้งเข้ามือจับดีมากๆเลยนะจริงๆแล้วผมไปดูเกี่ยวกับการดีไซน์อะไรเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าฝาหลังของเขาแล้วก็ตัวเครื่องของเขาเนี่ยเขาจะดีไซน์ตามสรีรศาสตร์นะครับเพื่อให้มีการยึดเกาะของอุ้งมือให้ดีที่สุดแล้วเขาก็ฉลาดพอที่จะทำเป็นแบบปาดที่มันเป็นมุมป้านแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้เครื่องเนี่ยมันยาวเกินไปนะครับแล้วมันจะรู้สึกว่าถ้ามันยาวเกินไปเนี่ยบังด้านล่างมันจะเยอะแล้วรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยมันจะไม่บางเท่าที่ควรนะครับแล้วตรงนี้เขาบอกว่าเขาใส่เซ็นเซอร์การรับแสงแบบสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับมันจะทำให้ปรับแสงอย่างชาญฉลาดทำให้ลดอาการล้าของดวงตาไปได้นะครับเคสเนี่ยเป็นซิลิโคนที่แบบไม่ได้บางมากนะครับแล้วก็ไม่ได้หนาจนเกินไปค่อนข้างดีเลยนะครับซิลิโคนแบบนี้ผมชอบนะคือมันเป็นซิลิโคนเริ่มต้นก็จริงอ่ะแต่ว่ามันใช้ทนดีนะครับมันไม่บางจนรู้สึกว่าเราใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะย้วยง่ายอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าผมลองมาหลายๆรุ่นแล้วนะ feeling การพิมพ์ก็โอเคนะครับแล้วก็การสั่นเนี่ยเขาเหมือนเขาใส่ไอตัวมอเตอร์สั่นมาเนี่ยคือเจ๋งในราคานี้นะครับอย่าอย่าไปเทียบราคาแพงนะครับมันเจ๋งแล้วนะครับทีนี้จุดเด่นก็คือว่า contrast ของหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นสี่ล้านห้าต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นจอ AMOLED ด้วยโอ้โหสุดยอดในราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ให้จอ AMOLED มานะครับทีนี้คุณก็ต้องดูว่าคุณภาพมันแค่ไหนเนาะคุณไปดูเอาว่าการเล่นมันเป็นยังไงความสว่างสูงสุดเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย nit นะครับแต่ปกติก็ สี่ร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย nit ในการใช้คอนเทนต์ทั่วไปเนาะฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยนะครับก็เนียนดีแต่ว่าฟิล์มมันจะหนืดๆมือนิดนึงนะครับเซนเซอร์สแกนนิ้วไม่ได้เป็นหลุมลงไปนะครับออกมาจากด้านตัวเครื่องเนี่ยนูนขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อให้ตอบรับกับนิ้วที่เราแตะลงไปนะครับแล้วก็เคสเนี่ยเขาก็ทำตอบรับดีนะแบบ ergonomic ดีอ่ะอ่ะสแกนให้มันแน่ชัดนะครับชิปเซ็ตก็ MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า สิบสอง นาโนเมตรนะครับ จี พี ยู เป็น Mali จี เจ็ดสิบหก เอ็ม ซี สี่ ให้ แรมมาเยอะมากเลยนะครับ แรมแปด Storage อีก สองร้อยห้าสิบหก ราคานี้ยังโหดมากนะครับ แรมก็เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอฟ เป็น สองจุดสอง กล้องหน้าก็อัพมาจากเดิมนะตัว เอ็ม ห้า ห้า ล้านนะครับตัวนี้เป็น สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ นะแต่ว่าข้อพิจารณาคือตัวนี้จะได้แค่บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับในขณะที่ เอ็ม ห้า มันจะได้เวอร์ชันใหม่กว่านี้นะครับตัวนี้ไม่ได้เคลมเรื่องการระบายความร้อนอะไรมาเท่าไหร่นะครับน้ำหนักก็ไม่หนักนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปด กรัม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่ะบาง แปดจุดสาม นะครับพอดีนะแบตก็ให้มาเยอะ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ครึ่งชั่วโมงชาร์จได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผม test กล้องก่อนเลยแล้วกันอันดับแรกนะครับกล้องหน้า สิบสาม ล้าน อืมกล้องคมนะครับ กล้องคมเลยอะ่ะ คมคม โหกลางคืนกล้องหน้าก็ใช้ไม่ได้นะครับกลางคืนกล้องหน้าใช้ไม่ได้ ภาพบุคคลกล้องหน้าก็ใช้ได้อยู่ ดูสิ ดูวิดีโอกล้องหน้าสิอัดได้แบบ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ Poco นี่มีซอฟต์แวร์ อี เอส ให้เลยนะครับ โห detail ดีนะเนี่ยนี่ Full เอช ดี นะเนี่ย โอ้ กล้องหน้านี่ทำ อี เอส ให้เลย เจ๋งอ่ะเฮ้ยวิดีโอดีเลยครับแล้วก็ทำกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ detail ดีสีดีด้วยทีนี้มากล้องหลังครับมีโหมดอะไรบ้างเนี่ย Pro ก็มีเหรอโหมด Pro มันทำอะไรได้บ้างนะครับดูสิ โหมด Pro หกสิบสี่ล้านนะครับแบบ Hi-Res เลย Ultra เอช ดี เนาะฟิลเตอร์ไม่ได้มีเหมือนรุ่นใหญ่นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับเป็น Poco เอฟ ห้า มันจะมีอันรุ่นใหญ่นะครับตัวนี้ก็จะมีเล็กๆถ้าอยากได้แบบนั้นก็ไปรุ่นใหญ่นะครับเนี่ยมันจะมีอยู่แค่นี้ภาพบุคคลกลางคืนนะครับกลางคืนถ่ายได้แค่เลนส์หลักนะครับ ultra wide ใช้ไม่ได้อ่ะภาพบุคคลเดี๋ยวจะถ่ายนาฬิกา Apple Watch Ultra wide แปดล้านนะครับ จริงๆแล้ว Poco เนี่ยเขาจะใส่ ultra wide แปดล้านมานะตัวรุ่นแพงๆก็จะใส่แปดล้านมานะครับแต่ว่าคุณภาพมันจะต่างกันนะไอ้แปดล้านเนี่ยแปดล้านเหมือนกันแต่คุณภาพต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายด้านหลังก่อนครับไม่ขี้เหร่นะ ultra wide ครับแสงน้อยนะเนี่ยด้านข้างผมเนี่ย แต่ไม่ได้น้อยเท่าไหร่นะครับ สีสันใกล้เคียง detail ก็พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมไปลองจริงๆจังๆกังๆจริงๆมาให้นะครับโหมด macro ก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้นะรู้สึก ใช่วิดีโอโหมด macro ก็ถ่ายได้นะครับ เฮ้ยกล้อง macro ให้มาดีนะเนี้ย เนี่ยถ่ายวิดีโอกับ macro เนี่ย ถ่ายง่ายด้วยนะครับมันไว้ตำแหน่งดีครับวิดีโอกล้องหลังถ่ายเท่าไหร่ สี่ เค สามสิบ ultra wide ได้ Full เอช ดี สามสิบเนาะเลนส์หลักเนี่ยจะได้ Full เอช ดี หกสิบด้วยแล้วก็ สี่ เค สามสิบด้วยจ้ะ อี ไอ เอส ใส่มาให้ครับโอ้โหเจ๋งมากแล้ว อี ไอ เอส Poco หลังๆแม่งทำอย่างนิ่งอ่ะคุณไปดูรีวิว Poco เอฟ ห้า นะครับแล้วทำไมผมต้องนั่งท่านี้นะ นี่ระยะใกล้สุดนะครับประมาณเสียงดีด้วยอ่ะเออ เฮ้ยกล้องนี้ใช้ได้เลยนะครับใส่ อี เอส มาให้เลยนะแต่คุณไม่สามารถที่จะปิดมันได้นะครับประเด็นนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณตั้งถ่ายนิ่งๆหรือว่าคุณทำมือนิ่งๆเงี้ยคุณถ่ายคอนเทนต์เนี่ยมันปิดไม่ได้นะครับเพราะมันเปิดเป็นอัตโนมัติมาให้นะครับและสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการลดแถบลายก็คือการลดแสงกระพริบอ่ะคือ Poco เป็นแบรนด์หนึ่งที่ทำการลดแสงกระพริบได้ฉลาดมากไม่ว่าคุณจะหันเข้าไฟจังๆหรือคุณจะหันหลังใส่มันอ่ะคือมันรู้ว่ามันมีกระพริบอ่ะมันจะมันจะทำอัตโนมัติให้เลยนะครับลดแถบอัตโนมัติให้เลยนะครับหรืออัตโนมัติก็ได้หรือห้าสิบก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองลำโพงให้สักหนึ่งบทเพลง เอางี้ผมฟังแค่แรก ๆ เลยนะลำโพงเนี่ยถ้าพูดกันถึงราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เนี่ยมันก็พอได้นะมันก็พอใช้ได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงราคา ห้าพันสี่ร้อย สิบเต็มสิบ ผมให้ไปเลยคือหนึ่งความดังดังมากๆเลยนะครับเปิดแค่แปดสิบยังดังแบบดังมากๆครับสองคือเสียงมันไม่ได้พร่ามันยังมีมิติอยู่นะครับเสียงแหลมมิติเสียงมันยังดีอยู่นะครับแต่ว่าเบสมันอาจจะไม่ได้หนักอะไรมากนะครับตามราคานะครับให้สเปคมาคุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับ POCO M ห้า S ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ